โอ้หมานบ่หมานบ่
มัน ยื่นทางเพชรออก ไปลวก ตุ่มคาละวะคือ โอ้ มันนี่อลังการ อ่ะ
ยังอีกยังอีกท่านเบิด
นั่งแน่อยู่ โอ้ ใส่น้ำจังน้อยล่าง โอ้หากระแยงปักตีน นั่งบ่ บ่นั่งดอก ครับ มื้อนี้ก็ผลงาน มาก คือเก่าครับพี่น้อง ได้ปลาขะแยง มื้อนี้ก็มาหอดเฮือนแล้วก็ ให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันว่ามันได้ส่ำใด อืมเบิ่งป๋าแยวแล้วก็ กดไลค์กดแชร์ให้ป๋านำแน่เด้อพี่น้อง สู่ทุกคน กดติดตามซับขาซับตะไคร้ ขอให้พี่น้องหากินลำลำรวยๆเด้อ มีความสุขหลายๆ สวัสดีครับ